สวัสดี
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 ค่
ค่ะ
ค่ะ
ะ
สวัสดีครับของเพื่อนผู้รักความก้าวหน้าความยั่งยืนและต้องการลดต้นทุนเพื่อเพิ่มผลผลิตที่สำคัญครับสามารถมีเงินเป็นกอบเป็นกำปลดหนี้ปลดสินได้วันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับได้พาท่านมาที่ สวนยางแห่งนี้ซึ่งผลิตน้ำยางส่งแล้วเขาบอกว่าน้ำยางของเขานั้นนะครับมีอัตราส่วนของเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นที่สำคัญ น้ำยางก็มีมากขึ้น วันนี้ผมยังอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดตรัง เจ้าของสวนเป็นใครนั้นไปรู้จักกับเขาเลยครับ
สวัสดีค่ะ
โอ
สวัสดี
สวั
้
ค่ะสวัสดี
สดีค่
อีกสองท่านก็
ค่ะ
ะ
คือผู้ที่มาเป็นที่ปรึกษา กับเจ้าของสวนเจ้าของสวนท่านชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด่นนภาหอวิชยกุลค่ะ
ครับพี่เด่นนภานะครับที่ปรึกษาครับ
สวัสดีค่ะ วลี เจียธุรงเกียรติค่ะ ชื่อเล่นหลินค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ กัญญากรหนูหมุนนะคะ ชื่อเล่นชื่อการค่ะ
พี่การพี่หลินนะครับและเจ้าของสวนคือพี่เด่นนภานะครับซึ่งขนาดนี้เราอยู่ที่สวนยางเนี่ยของพี่เด่นนภาเนี่ยมีจำนวนกี่ไร่ครับ
ยี่สิบห้าไร่ค่ะ
ยี่สิบห้าไร่นะครับมีต้นยางเนี่ยอายุกี่ปีครับ
สิบเอ็ดปีค่ะ
สิบเอ็ดปีแล้วนะครับแล้วก็มีทั้งหมดประมาณกี่ต้นครับยี่สิบห้าไร่เนี่ย
สองพันสองร้อยต้น
โอ้จากที่พี่หลินกับพี่การ ทำไมถึงได้มาแนะนำ คู่หูมหัศจรรย์แล้วก็ หญิงเกษตร ให้กับสวนของพี่เด่นนภาสวนยางที่นี่ครับ
เพราะตอนนั้นไปดูแลอีกสวนหนึ่งเขามีปัญหาเรื่องหน้ายางอะค่ะ
อืม
หน้ายางจะเป็นแผลแล้วก็ยางไม่มีเปอร์เซ็นต์ ก็เลยมาแนะนำบอกว่าให้เจ๊ดำลองเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้ดู
ครับ
เพราะว่าที่ไปแนะนำเขาใช้แล้วคือเห็นผลนะคะ อืม ก็ตอบโจทย์ดี
ตอบโจทย์ดี
ใช่ค่ะ
พี่เด่นนภาครับ เริ่มรู้จักคู่หูมหัศจรรย์นี้ได้กี่เดือนแล้วครับ
คือ
ใช้จากสวนปาล์ม
ใช้จากสวนปาล์มแล้วพอ
เห็นผล
เห็นผลของเขาที่เขาพูดอ่ะ ของเราอ่ะคือไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่เราอยากได้น้ำยางเพิ่ม
อ๋อก็หมายความว่าเมื่อเมื่อก่อนหน้านั้นน่ะไปส่งเสริมที่สวนปาล์ม
ค่ะ
แล้วปาล์มเรามีผลผลิตที่ดีถูกไหมครับ
ค่ะค่ะ
ปรากฏว่าติดใจก็เลยลองมาใช้กับสวนยางของเรา
ใช่ค่ะ
สวนยางแห่งนี้เริ่มใช้มากี่เดือนแล้วครับ
สองเดือนแล้วค่ะ
เอาละครับ ก่อนหน้านั้นอ่ะ ก่อนที่จะมาเจอคู่หูมหัศจรรย์เนี่ยนะครับในการกรีดยางเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เขาจะดูที่อะไรบ้างครับ หนึ่ง
เปอร์เซ็นต์
เปอร์เซ็นต์นี่คือเปอร์เซ็นต์ของตัวน้ำยาง
น้ำยางค่ะ
สวนเราก่อนหน้าที่จะใช้น่ะนะครับเปอร์เซ็นต์น้ำยางของเราอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ไม่ไม่สามแปดก็สามสิบเก้า
สามแปด สามเก้า
ค่ะ
หลังจากใช้ไปแล้วเนี่ย นะครับ เวอร์แพนเวอร์แพนไคโตซานเนี่ย
ค่ะ
นะครับ เราได้เปอร์เซ็นต์ของน้ำยางกี่เปอร์เซ็นต์ครับ ใช้ไปกี่เดือนใช้ตอนนั้นไปกี่
ใช้มาสองเดือนแล้วนะวันนี้อยู่ที่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์
อุ้ย มันมันกระโดดสูงไปขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
มันมีผลต่อราคายางไหมครับที่เราไปขายราคาน้ำยาง
คือถ้าเปอร์เซ็นต์ดีเขาจะปรับ
ราคา
เปอร์เซ็นต์หนึ่งสองบาท
แล้วเรากรีดครั้งหนึ่งเนี่ยครับในการกรีดครั้งหนึ่งเนี่ยมันกี่วันครับในปีหนึ่งอ่ะ
ปีหนึ่งไม่เกินหนึ่งร้อยแปดสิบวัน
ร้อยแปดสิบวัน
ค่ะ
ต่อวันยี่สิบห้าไร่เนี่ยเราได้กี่น้ำยางเป็นกี่กิโลครับต่อวัน
ณตอนนี้อยู่ที่สองร้อยสามสิบกว่ากิโล
สองร้อยสามสิบกว่ากิโล
ค่ะ
ก่อนหน้าที่จะเจอคู่หูมหัศจรรย์สองเดือนที่แล้วเท่าไหร่ครับ
มันก็ไม่เกินสองร้อย
ไม่เกินสองร้อย ตอนนั้นที่พี่วลีกับพี่การมาแนะนำนั้นอย่างไรครับ บอกเขายังไงครับ
ก็ไปทำอีกสวนหนึ่งอะค่ะ ที่ว่ามีปัญหาเกี่ยวกับหน้ายาง แล้วก็ตอนนั้นเขาเหมือนกับว่าจะจะไม่ให้คนคือจะไม่เอาแล้วค่ะสวนนั้น
จะตัดทิ้ง
จะตัดทิ้งแล้ว
ส่วนใหญ่เนี่ยถามพี่เด่นนภานิดหนึ่งมีต้นยางอายุสิบเอ็ดปีถูกไหมครับ
ค่ะ
แล้ว ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะกินผลผลิตไปอีกกี่ปีครับถึงจะไปตัดต้นขายได้เนี่ย
โดยทั่วไปอ่ะในรอบที่แล้วของหนูอ่ะสามสิบปีถึงจะปลูกใหม่เพราะว่าคนตัดอ่ะ ตัดไม่กินเนื้อไม้ หน้าไม่ห้อย แล้วก็เปลือกไม่หนา
อ๋อ อ๋อหมายความว่าไอ้การกรีด
ค่ะ
ยางอ่ะถ้าเอาเข้าไปลึก มันก็โอกาสที่ต้นน่ะมันจะโทรมไวถูกไหมครับ
ใช่ค่ะใช่
ใช่ค่ะ
แต่เมื่อก่อนน่ะเขากรีดบางๆเขาได้สามสิบปี
ค่ะ
ปัจจุบันลดลงมาเหลือยี่สิบห้าปี
ยี่สิบห้าปี
ก็หมดแล้ว
ค่ะ
พี่เด่นนภาครับขนาดนี้มันอยู่ที่อายุสิบเอ็ดปีและมาจากรู้จักคู่หูมหัศจรรย์แล้ว
ค่ะ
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 ปรากฏว่าน้ำยางก็เพิ่มขึ้นแต่ละวันขึ้นไปสองร้อยยี่สิบกิโลถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วมันก็มีโอกาสเพิ่มขึ้นอีกไหมครับ นี่ปีที่สิบเอ็ดปีสิบสองจะเพิ่มอีกไหมครับ
มันมัน
คาดว่า
มันขึ้นแน่นอนไม่ต้องคาด
นี่พูดกันอย่างนี้เลยนะครับขึ้นแน่นอนไม่ต้องคาดไม่ต้องเดา มั่นใจอย่างนี้
มั่นใจในสินค้า
มั่นใจมาระดับเบอร์หนึ่งอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
พี่เด่นนภาครับปัญหาของยางที่พี่วลีกับพี่การ มาเจอนั้นอ่ะ ของสวนของพี่เด่นนภามันคืออะไรครับ
ปัญหาถือว่าไม่มีนะสวนของเจ๊ดำเป็นเป็นยางที่แบบต้นสมบูรณ์ แต่ว่าเจ๊ดำเป็นคนที่ต้องการมีผลผลิตที่เพิ่มขึ้นอยากได้น้ำยางมากขึ้น
อ๋อ
ก็พยายามที่จะหาว่าวิธีไหนที่จะทำให้มีผลผลิตเพิ่มขึ้น
อ๋อ
ก็เลยเห็นผลกับปาล์มที่ใช้มาก็เลยเอามาใช้กับสวนยางคือของของเจ๊ดำเป็นคนที่เหมือนกับว่าถ้าเป็นคนอื่นเขาจะลังเลในเรื่องค่าใช้จ่าย
จาก ครับ
แต่ของเจ๊ดำจะไม่ลังเลในเรื่องค่าใช้จ่ายเลยเพราะแกบอกว่าถ้าสมมติว่ามีผลผลิตที่เพิ่มขึ้นแกยอมหมด
เอาละครับ
อืม
เมื่อยอมอย่างนี้ผมมาถามเพื่อจะบอกพี่น้องเกษตรกร ผู้ปลูกยางว่า พี่เด่นนภาใช้วิธีการในการใช้คู่หูมหัศจรรย์เวิร์แพนเวิร์แพนไคโตซานเนี่ยอย่างไรครับ
คือณตอนนี้ดำอะใช้เดือนละครั้งแต่จริงๆมันต้องใช้สิบห้าวันครั้งก็เนี่ยเดี๋ยวจะปรับเป็นสิบห้าวันครั้ง
ครับ นี่ขนาดใช้เดือนละครั้ง
อืม
ยังได้ถึงสองร้อยยี่สิบนะ
ค่ะ
ใช่ๆ
อืม
ถ้าปรับมาเป็นสิบห้าวันครั้งมันจะขนาดไหนเดี๋ยวจะมาติดตามกันต่อแต่ตอนนี้ถามก่อนครับว่าวิธีพ่นนั้นเราผสมยังไงครับ
ค่ะ คือสี่สิบซีซี
ไคโตซานนี่นะฮะ
ไคโตซานสี่สิบซีซีและแบบผงเนี่ยสี่ช้อนต่อน้ำยี่สิบลิตร
ยี่สิบลิตรทั้งหมดเนี่ยใช้พ่นทั้งหมดสวนเนี่ยใช้ไปทั้งหมดกี่กี่
สองลิตรสองลิตรทั้งสวนอ่ะ
ครับ
สองลิตรแล้วก็แบบผงอ่ะสองซอง
สองซองสองลิตรทั้งยี่สิบห้าไร่นะครับ
ค่ะ
แล้วก็วิธีการพ่นพ่นยังไงครับ
พ่นจากล่างขึ้นบนพ่นแบบฝอยสุดๆเลย
ฝอยปรับฝอยสุดแล้วก็สเปรย์ไปที่ตั้งแต่โคนต้น
ใช่
ไปจนถึงตรงไหนครับสูงขนาด
ข้างบนสูงเท่า
สูงตามที่พอจะได้
อืม
เอื้อม
ค่ะ
ค่ะ
ถึง
ตามที่เราเอื้อมถึง
ค่ะ
กี่รอบครับในการพ่นขึ้นพ่นลงเนี่ย
สามรอบค่ะ
สามรอบนะครับพ่นขึ้นพ่นลงแล้วก็เดินรอบต้นเลย
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะเดินรอบต้น
ครับผมผมถามต่อครับครั้งแรกที่เปลี่ยนแปลงเลยเราเห็นชัดจากการที่ต้นมันเปลี่ยนแปลงอย่างไรครับ
คือที่แน่นอนเปลือกนิ่มแล้วพอตั้งมีดแล้วลากน้ำยางมันจะไหลไล่มีดเลย
โอ้
ค่ะ
หมายความว่าพอเปลือกนิ่มเนี่ยก็ง่ายต่อการกรีด
ค่ะ
ใช่
การกรีดยางเนี่ยมันมันไล่ไปตามไอ้มีดเลย
ใช่ค่ะไล่มีดเลย
โอ้โหถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยเป็นไงครับน้ำยางมันกว่าจะมา
ก็คือต้องต้องตอกลิ้นเสร็จก่อนน้ำยางถึงจะลง
เพราะว่าเปลือกมันแข็ง
ใช่
ต้องตอกลิ้นเข้าไปด้วย
ใช่
ค่ะ
เพื่อให้น้ำยางมันลงมาตามที่กระบอกที่รับน้ำยางอยู่
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก็ถือว่าง่ายต่อการปฏิบัติการกรีดยางก็จะไวขึ้นสิครับอย่างนั้นนะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ถูกไหมครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เนี่ยครับเราแค่ใช้มาสองเดือนใช่ไหมครับพี่เด่นนภาครับ
ใช่ค่ะ
เออผมถามในฐานะของพี่วลีนิดนึง
ค่ะ
พี่วลีครับในตอนที่เรามาครั้งแรกอะ
ค่ะ
หลังจากที่พี่เด่นนภาชอบใจแล้วอะ
ค่ะ
เราเข้ามาดูอย่างต่อเนื่องเนี่ยพี่วลีเห็นอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างครับ
ก็เห็นการเปลี่ยนแปลงของต้นยางนั่นน่ะ เหมือนพี่ดำว่านั่นแหละ หน้ายางก็ อะไรนะ
ดีขึ้น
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 แล้วก็น้ำยางเข้มข้นขึ้น
อืม อ่า
ใช่ แล้วก็ได้ลดต้นทุนผลผลิตเพิ่มขึ้นเหมือนกันค่
แล้วครับ
ค่ะ
ะ ค่ะ
เอาละพอบอกว่ามันนิ่มมันกรีดง่ายน้ำยางไหลมาย่นระยะเวลาในการกรีด
ค่ะ ค่ะ
ได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นเต็มเม็ดเต็มหน่วย
ค่ะ
ผมถามนิดนึงไอ้แผลที่มันเกิดขึ้นบางคนเขาบอกว่า เกิดยางหน้าตายมันหน้าตายมันเป็นยังไงครับ
หน้าตายนี้หมายถึงว่า
มันจะไม่มีน้ำยาง
มันจะไม่มีน้ำยางต้องเอายามาทาแต่เมื่อใช้คู่หูมหัศจรรย์ตรงนี้ไม่จำเป็นต้องไปใช้ยา
อืม ป้าย
ป้ายอีกแล้ว
อ๋อ
อืม
ก็มันจะช่วยรักษาหน้าไปด้วย
รักษาหน้าคือไปสมานแผลเขาหรือยังไงครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ใช่
อ๋อพอเมื่อสมานแผลดีแล้วเนี่ย เปลือกเขาก็จะมามาใหม่
ค่ะ
โอกาสเราจะกรีดซ้ำตรงนั้นก็ได้ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ ก็นี่ต้นมันก็จะสมบูรณ์อยู่ตลอดเวลา
ใช่ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
อืม
ค่ะ
ผมถามอีกนิดเดียวแล้วก็เห็นว่ามีการใช้หญิงเกษตรด้วยหรือเปล่าครับ
ใช้ด้วยค่ะ
ใช่ด้วย
เพิ่งใช้เมื่อไหร่ครับ
เพิ่งใช้ไปไม่นานนี้เองค่ะ
ใช้ยังไงครับในต่อต้นยังไงหญิงเกษตร
ก็คือต้นละประมาณกิโลครึ่ง
ต้นละกิโลครึ่ง
ค่ะ
ใส่ห่างกันยังไงครับ
ก็
รอบคน
รอบโคน
ครับ
ก็ไม่ประมาณไม่เกินสาม สามสิบเซนหนึ่งไม้บรรทัด
สามสิบเซน และกี่วันครั้งครับ
อันนี้อ่ะหกเดือนครั้ง
อ๋อนี่เราเพิ่งใส่ไปเอง
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ต้องรอไปอีกหกเดือน
ใช่
ค่ะ
อ๋อครับตอนนี้นับมาตั้งแต่ใส่ครั้งแรกจนถึงปัจจุบันนี้กี่วันแล้วครับ
ก็ประมาณเดือนกว่าๆไม่เกินเดือนครึ่ง
เดือนกว่า
เดือนกว่าเห็นอะไรเปลี่ยนแปลงไหมครับ
เห็นความเปลี่ยนแปลงคือน้ำยางเข้มข้นขึ้นได้มากขึ้น เปลือกนิ่ม
โอ้
ไม่เป็นท้ายนึ่ง
ตายนึ่ง
อืม
ไม่เป็นท้ายนึ่งคือหน้าดำแล้วก็มันมันมันโฟอ่ะ
อ๋อหน้าดำ ก็นั่นพอเราใส่หญิงเกษตรไปเดือนหนึ่งนี่เห็นเลย
ค่ะ
เห็นเลย ไปประองค์ประกอบกับคู่หูมหัศจรรย์
ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ล่ะครับ ต้นหนึ่งกิโลครึ่ง
ค่ะ
โอ้โห
<laughs> หน้าดินก็ดีขึ้น
หน้าดินขึ้นที่เห็นหน้าดินเปลี่ยนแปลงนี่คืออะไรครับพี่
มันมีตัว
ไส้เดือน
ไส้เดือน
อ๋อเหรอครับ
ค่ะ
หญิงเกษตรเนี่ยพอเราเห็นไส้เดือนปุ๊บหญิงเกษตรลงไปก่อนแล้ว
ใช่
ทำให้ดินเกิดความอุดมสมบูรณ์ไส้เดือนมาปกติยางขนาดนี้เขาขายกันยังไงครับ เป็นน้ำยางเป็นกิโลหรือว่าเป็นยังไงครับ
เป็นเป็นเป็นกิโลตอนนี้อ่ะ ตกประมาณกิโลหนึ่งสี่สิบแปดบาทนะวันนี้
น้ำยางเหรอครับ
ค่ะ
ค่ะ
กิโลละสี่สิบแปดบาทถือว่าราคาเป็นไงครับ
ราคาดี
ราคาดี
ค่ะค่ะ
สมใจเราแล้ว
สมใจแล้วค่ะ
ไม่ต้องเอาน้ำยางไปเทที่ไหน
ค่ะ
ไม่ต้องไปราดหน้าศาลากลาง
ค่ะ
ทีนี้เราก็เก็บน้ำยางไว้ได้สบายใจนะครับ
ค่ะ
เมื่อได้ขนาดนี้ราคาขนาดนี้ และถ้าเปอร์เซ็นต์ของมันสูงขึ้นไปอีกมันมีสูงกว่านี้ไหมครับสี่สิบแปดบาทเนี่ย พอขนาดนี้เรา
มันมันมันมีสูงกว่านี้มันขึ้นอยู่ที่เปอร์เซ็นต์ในการ ความเข้มข้นของเปอร์เซ็นต์ยาง
ความเข้มข้นเปอร์เซ็นต์ยางนะครับดังนั้นความเข้มข้นของเปอร์เซ็นต์ยางในโอกาสข้างหน้ามันก็ของเราก็ไม่ใช่สี่สิบแปดแล้วสิ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะใช่
พี่เด่นนภาครับ ยืนยันกับพี่น้องผู้รักการปลูกต้นยางที่ต้องการราคายางสูงขึ้นเชิญบอกเขาครับ
คือได้เปอร์เซ็นต์ยางดีหน้านิ่ม อ่าปริมาณน้ำยางเพิ่มมากขึ้น เมื่อเทียบกับเปอร์เซ็นต์คือการรับซื้อน้ำยางถ้าเปอร์เซ็นต์เยอะจะได้ราคาสูง
โอ้โหชัดเจนไอ้ที่ผมพูดมาทั้งหมดอะแทบไม่ชัดเจนเท่ากับพี่เด่นนภาเพราะผู้นี้ใช้จริง
ค่ะ
ใช่จริง
ลงมือจริง
อืม
ค่ะ
เห็นผลจริง
ค่ะ
และที่สำคัญในฐานะของผู้ที่มาแนะนำมีความสุขใจอย่างไรครับได้ที่ได้แนะนำให้กับเกษตรกร
ก็
ที่เราผ่านมาครับ
ดีใจอะค่ะที่เป็นเหมือนกับว่าเราได้เป็นส่วนหนึ่งในการที่บอกต่อในเรื่องราวสิ่งดีๆนะคะ
อือ อืม
แล้วก็ทำให้คือทำให้ชาวสวนมีรายได้เพิ่มขึ้น
เพิ่มขึ้น อืม แล้วก็ได้ลดต้นทุน
ค่ะได้ลดต้นทุน เพราะว่า
เพิ่มผลผลิต อืม
เพราะว่าชาวสวนนี้จะไม่ค่อยได้ผลผลิตที่ดีเท่าไหร่
อืม
อืม
เราก็ถือว่าเป็นผู้ประกาศข่าวดี
ใช่ค่ะใช่
ค่ะ
ที่สำคัญทำให้เขานั้นมีรายได้มากขึ้น
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เมื่อเขาร่ำรวยขึ้นประเทศไทยเราก็มีการเกษตรที่ยั่งยืน
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะ
นักการเกษตรทั้งหลายก็ไม่เป็นหนี้เป็นสิน
ใช่ค่ะ
ค่ะ
มีแต่ความสุขใจถูกไหมครับ
ใช่
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ที่สำคัญมันปลอดภัยจากสารพิษอัน
ค่ะใช่
ค่ะ
ค่ะ
นี้คือสุขภาพของเกษตรกรทั่วไทยก็จะสามารถมีเงินใช้สุขภาพดีวิถีชีวิตแบบไทยๆดั้งเดิมก็กลับคืนมา
ค่ะ
ค่ะ
ไม่เป็นหนี้เป็นสิน
ค่ะ
ค่ะ
มีแต่ความสุขสบายแหม
ค่ะ
ค่ะ
พี่น้องนักการเกษตรครับผมอยากจะประกาศข่าวดีอย่างนี้ผ่านไปยังทุกๆท่านที่รักการปลูกต้นยางแล้วอยากให้ยางของท่านนั้นเป็นไปตามที่พี่เด่นนภานะครับและที่ปรึกษาของบริษัท World Class Innovation ได้มาบอกทุกท่านนี้ผมมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนจะได้ไปติดตามผลของการทำงานของคู่หูมหัศจรรย์เวอร์แพนเวอร์แพนไคโตซานและหญิงเกษตรปุ๋ยทางดินเพื่อที่จะบอกว่านี่คือทางรอดทางรวยของพี่น้องการเกษตรทั่วไทยวันนี้ผมมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนขออนุญาตลาไปก่อนโอกาสหน้าพบกับการเกษตรที่ยั่งยืนจากมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนต่อไปวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ะ
วัวพันธุ์หญิงเกษตรใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้ว้าว